ตอนนี้ รถติดก่อนทางออกประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ จะถึง สองศูนย์หนึ่ง แต่อยู่บนมอเตอร์เวย์ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตร ติดยาวเลยนะครับ ฉะนั้นใครจะมาก็ต้องตัดสินใจให้ดี ติดยาวเลย
สวัสดีครับผมต้อยโคราชนะครับ วันนี้มารีวิวถนนมอเตอร์เวย์อีกนะครับ ขากลับกรุงเทพมหานครนะครับ หรือขาล่อง ด้านหน้านี้ เป็นรถยนต์ที่วิ่งมาจากสายยี่สิบสี่จากบุรีรัมย์นะครับ ถนนที่ผมวิ่งนี่ ด้านหลังผมมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ จะไปดูว่า มีการใช้มอเตอร์เวย์มากน้อยเพียงใดนะครับ ตอนนี้ก็ห่างจาก จุดทางเข้า ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ก็เริ่มเห็นหาง ขบวนนะครับของรถที่ จะไปใช้ถนนมอเตอร์เวย์ ด้านหน้านี้ปกติจะเป็นถนนเชื่อมไปมอเตอร์เวย์นะครับแต่ว่าการก่อสร้างนั้นยังไม่เสร็จนะครับ เรามาดูกันว่า มีรถมากน้อยแค่ไหนนะครับถนนสวยงามหรือไม่นะครับไม่เยอะนะครับ จากบริเวณทางเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรก็ขึ้นวิ่งมอเตอร์เวย์ได้แล้วนะครับ ก็มีมาประปรายนะครับยังไม่มากนะครับ ช่องเข้าตรงนี้ จะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลอยู่นะครับตรงนี้ นี่นะครับด้านหน้า ตรงซุ้มเขียวๆทางจะคดโค้งงอหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้รถไม่เยอะนะครับวิ่งเข้าสะดวกเลย ก็ค่อยๆวิ่งนะครับใจเย็นๆนะครับ อ่าไม่ต้องทำความเร็วมาก ไม่ติดนะครับไม่ติด วันนี้นะครับ วันที่สิบสี่ ขาล่องเข้ากรุงเทพนะครับ ไม่ติดนะครับรถไม่ติดแน่นอน สะดวกนะครับโล่งนะครับวันนี้เห็นไหมครับ มาถึงคำว่าด่านเก็บเงินสามร้อยเมตรเตรียม ช้ารถเลยนะครับ เพราะมันต้องวิ่งโค้งเป็นตัวยู เพื่อกลับขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ ใช้ความเร็วต่ำนะครับ ใจเย็นๆ เราจะโค้งไปด้านนี้ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะขึ้นสู่ถนนมอเตอร์เวย์ ตรงนี้นะครับ โคราชไปซ้ายเนี่ยก็ห้ามวิ่งนะครับ เราตรงไปปากช่องนะครับ ปากช่องสระบุรี ตอนนี้เราจะวนขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับว่างมากเลยนะครับรถ แทบไม่มีเลย วันที่สิบสี่นะครับเวลาประมาณห้าโมงเช้านะครับ ตอนแรกกล่าวว่ารถจากชัยภูมิจากบุรีรัมย์จะมาถึงกันแล้ว หรือยังไม่กลับกันก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราจะวนขึ้นไปนะครับ อ้าวขึ้นแล้วนะครับ มอเตอร์เวย์ด้านหน้านี้เอง นะวิ่งสองเลนสะดวก รถว่างโล่งเลยนะครับดูนะครับนู่นน่ะ ว่างโล่งเลย ตอนนี้เราก็จะเข้าขวานะครับ ก็มีรถมาใช้นะครับพอสมควรนะครับ แต่ไม่ถึงกับหนาแน่น ทำความเร็วได้นะครับ วิ่งทำความเร็วได้ วิ่งกันแบบสะดวกสะดวก ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ห้วยหนองโก ตรงนี้ลงเขานะครับลงเนิน สวยงามนะครับ เส้นทางสวยงาม ใช้ความเร็วได้แปดสิบนี่สบายนะครับ ด้านหน้านะครับศูนย์บริการทางหลวงหนึ่งกมนะครับ คาดว่าจะมีห้องน้ำนะครับ ลองคาดดูก่อน <laughs> วันนั้นเห็นแวบๆนะครับ จะพาลงไปดูนะครับถ้ามี สวยงามนะครับ อ้าวมีจริงๆครับตรงศูนย์บริการทางหลวงมีบริการห้องน้ำนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับแวะเข้าไปตีไฟเข้าไปเลยนะครับ สามร้อยเมตรนะครับ ศูนย์บริการทางหลวง จะมีห้องน้ำไว้ก่อนจะขึ้น ชมวิว ลำตะคองนะครับ นะตรงถนนลอยฟ้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ห้องน้ำเป็นยังไง ตอนนี้จะพาไปดู ห้องน้ำนะครับที่ตอนแรกบอกว่าไม่มีนะครับ มีแล้วนะครับ เป็นห้องน้ำชั่วคราวเอาไว้บริการประชาชนนะครับ ท่านที่จะกลับนะครับก่อนขึ้น ถนนลอยฟ้านะครับ ก่อนขึ้นถนนลอยฟ้าก็จะมี ห้องน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้อันไหนผู้ชายผู้หญิงนะครับอ๋อมีทั้งผู้ชายผู้หญิงในห้องเดียวกันนะครับ อันนี้คือห้องน้ำที่เขาเปิดไว้บริการนะครับ อยู่บริเวณศูนย์บริการทางหลวงนะครับ นะจะมีเจ้าหน้าที่ นั่ง คอยบริการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ โอ้เป็นห้องน้ำอย่างดีเลยนะครับมีชักโครก มีชักโครกมีที่โถฉี่นะครับ ตรงนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มีที่แต่งตัว มีที่ล้างหน้านะครับ มีที่มีถังขยะให้ด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณที่ เป็นศูนย์บริการนะครับของกรมทางหลวงนะครับ มีเจ้าหน้าที่แต่งกาย ธรรมะทแมงทีเดียวนะครับ สวัสดีครับเข้าเข้าเวรเนี่ยต้องกี่ชั่วโมงครับ สิบสองชั่วโมง เปลี่ยน มันอ๋อสิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่พอดีเนาะ มีหน้าที่อะไรครับตรงนี้
จุดคัดกรองแล้วก็คอยเช็คจำนวนคนเข้าน้ำเช็คจำนวนรถอะครับ
เช็คจำนวนรถเช็คคนเข้าห้องน้ำอันนี้เอาไว้ทำไมเนี่ย
แจกครับ
ไว้แจกเวลาเข้าห้องน้ำใช่ไหม มีน้ำเย็นบริการด้วย ตรงนี้มีบริการน้ำเย็นนะครับเนี่ยมี ประชาชนที่ผ่านไปมานะครับมารับ น้ำดื่มฟรีนะครับตรงจุดนี้โอ้ใจดีจังเลยนะครับ นะนี่ก็ บอกประชาชนนะครับมีห้องน้ำทั้งหมดกี่ห้องครับเนี่ย
สองห้องครับ
สิบสองห้องนะครับเพียงพอนะครับเพียงพอสะอาดสะอ้านนะครับผมไปดูมาแล้วนะครับ นะเข้าได้ทั้งชายและหญิงแต่ละห้องนะครับ นะก็ ให้แวะมาใช้บริการตรงนี้นะครับน้ำดื่มก็มีนะครับ จากตรงนี้นะครับจุดบริการทางหลวงนะครับ ไป ทางต่างระดับสีคิ้วก็ประมาณ แปดกิโลเมตร ตอนนี้จะให้ดูสภาพการจราจรนะครับโล่งนะครับถนนโล่ง นะอยากให้พี่น้องมาลองใช้กันดูนะครับ วันแรกอาจจะเยอะนะครับแต่วันนี้โล่งนะครับ ตอนนี้เราออกจากศูนย์บริการทางหลวงนะครับซึ่งมีห้องน้ำฟรีนะครับ เราก็ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์อีกครั้งหนึ่ง วิ่งสะดวกนะครับวิ่งสะดวก วันที่สิบสี่นะครับประมาณ ห้าโมงเช้านะครับ วิวก็สวยงามตามท้องเรื่องแหละครับมามอเตอร์เวย์ สวยจริงๆนะครับ อีกสองร้อยเมตรนะครับเป็นถนนลอยฟ้าแล้ว เป็นช่วงที่ล่ำลือว่าสวยงามนะครับ เริ่มจากทางรถไฟบ้านหนองบัว ตอนนี้ถนน เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้านบนก็จะมีกังหันนะครับ อาจจะสังเกตเห็นกังหันเยอะแยะเลย นะครับเดี๋ยว ไปใกล้ๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ตอนนี้เราขึ้นถนนลอยฟ้าแล้วนะครับเริ่มจากบ้านหนองบัว ไปลงบ้านบ่อทองที่ปากช่องนะครับ บนเขายายเที่ยงนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เห็นกังหันไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับกังหัน เส้นทางสวยงาม ตามท้องเรื่องจริงๆนะครับสวยมากนะครับ รถก็ไม่หนาแน่นนะครับยังสะดวกสบายอยู่ ถนนสวยนะครับ ด้านซ้ายก็กังหันลมเพียบเลย เอารถเก๋งมาก็ต่ำนิดนึงนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงคลองไผ่นะครับอยู่ขวามือ ก็สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็ซูมให้ดู กังหันนะครับผลิตกระแสไฟฟ้านะครับอยู่บนเขายายเที่ยงนะครับ ไกลลิบๆนะครับ ตอนนี้ลงจากมอคลองไผ่นะครับ ด้านหน้าก็คือ เขื่อนลำตะคอง สวยมากครับสวยมากสวยจริงๆ ทางด้านโน้นก็ รถไฟนะครับมองไม่เห็นนะครับรถเก๋งต่ำมาก ตอนนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ เปิดให้ใช้ทดลองใช้ฟรี คนที่วิ่งอยู่มิตรภาพด้านล่างนะครับรู้สึกจะเยอะกว่าด้วยนะครับ สังเกตรถด้านล่างนู้นผมมองเห็นอยู่ ลิบๆๆนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่บนวิวที่สวยงาม ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เนี่ย มิตรภาพอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับด้านล่าง อันนี้ก็บนมอเตอร์เวย์ สวยงามมากนะครับสวยงาม เห็นไหมครับ มิตรภาพรถเยอะกว่านะครับ คนคงจะเข็ดวันขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ บนมอเตอร์เวย์นะวิ่งฉิวเลย สะดวกสบายนะครับ ให้ดูกังหันนะครับอันนี้อยู่ด้านบนเขายะเที่ยงนะครับอีกมุมหนึ่ง ซูมมานะครับไกลลิบเลยนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นวิวพวกนี้แหละนะครับเวลาขึ้นมามอเตอร์เวย์ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับที่ จะเห็นรถมิตรภาพเห็นไหมครับ รถมิตรภาพด้านซ้ายนะครับ เยอะ โผล่โผล่โผล่นะครับ <laughs> ช่วงสวนสุรานารีถนนมิตรภาพจะสูงกว่านะครับ สูงกว่ามอเตอร์เวย์ สูงกว่าเป็นสิบเมตรเลยนะครับ ฉะนั้นจะมีความชันมากกว่า มอเตอร์เวย์เนี่ยจะเน้น ให้มัน ทางวิ่งสะดวกสะดวกนะครับไม่ต้องใช้กำลังเยอะ ค่อนข้าง เสมอกันนะครับระดับ ตอนนี้ก็อยู่แถวสวนสุรานารีนะครับ ด้านขวาก็เป็นอ่างลำตะคองถ้าอยู่ ฝั่งโน้นจะเห็นชัดเจนนะครับ ก็แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับมีโอกาสได้ใช้ วิ่งกันไปนะครับ
โอ้ยแซงไปตัว อีออสน้อยวิ่งตามฉันทำไม ฉันจะถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้ก็รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วค่อนข้างมากนะครับแปดสิบแล้วนะครับ คนขับขับมันใหญ่เลย บอกหกสิบ หกสิบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงเขาน้อยนะครับ บ้านเขาน้อย แถวศูนย์สุนัขสงครามพิเศษนะครับใกล้ จะลงจาก ลอยฟ้าแล้วนะครับเพื่อแตะพื้น นะก่อนถึงบ้านบ่อทองนะครับ ข้างบนคือ เสาทีวี ปัจจุบันไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับบนยอดเขายายเที่ยงเลยนะครับ เป็นจุดสูงสุดตรงนั้น อ่ะก็ลาดต่ำลงมา ก่อนจะถึงวอลด็อกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะจับภาพเป็นช่วงๆนะครับ ตรงไหนสวยๆก็ จะรีวิวมาให้ดู ตรงขึ้นที่สีคิ้วก็ไม่ติดนะครับวิ่งเข้ามาฉลุยเลยนะครับปิดคาด เหมือนที่บอกว่าคนอาจจะเข็ดวันที่ลงจากสีคิ้วลงยากนะติดห้าโลสิบโล วันนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีรถติดนะครับวิ่งฉุยเลย ใครมาช่วงนี้ก็เชิญเลยนะครับมอเตอร์เวย์ มิตรภาพก็โล่งนะครับโล่งเหมือนกัน บริเวณที่กั้นเสียงตรงนี้เป็นวัดกับโรงเรียนนะครับเขากั้นเสียงให้ ตอนนี้ ด้านหน้าอีกไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร ก็จะลงจากถนนลอยฟ้านะครับ ก็จะวิ่งระดับดินไปอีก ระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกที่ ถนนมิตรภาพกับถนนมอเตอร์เวย์ตัดกัน ตอนออกนี่ออกง่ายนะครับถนนโล่งเลยแหละคงไม่ติดนะครับ ก็ดูกันว่าติดหรือเปล่าเพราะว่าทางไม่งอไม่โค้งนะครับ คือโค้งก็โค้งน้อยนิดเดียว ตอนนี้เราลงเริ่มลงแล้วนะครับ ลงจากถนนลอยฟ้า จะเห็นว่า บ้านเมืองอยู่ระดับต่ำลงไปนะครับ ด้านหน้านะ ตัวบ้านบ่อทองเลยนะครับ แต่จุดตัดจะเลยไปอีกประมาณ สองสาม โลนะครับ ตอนนี้ก็ลงสู่ระดับดินแล้วนะครับ จะเห็นว่าบ้านเรือนก็อยู่ ระดับใกล้เคียงกับถนนฉลุยนะครับมอเตอร์เวย์ช่วยได้เยอะ ไม่งั้นมิตรภาพติดแงกกว่านี้อีกนะครับ แถวสีคิ้วธรรมดาที่ไหนนะครับ ตอนนี้สะดวกนะครับวิ่งฉิวเลย อีกห้ากมถึงทางออกนะครับ เอาละครับอีกไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวโผล่แล้ว อีกสองกิโลเมตรนะครับอีกประมาณสองกิโลเมตร จากป้ายตรงนี้นะครับเนี่ย สองกิโลเมตรก็ถึงทางออกนะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ วันนี้คนชิงกลับก่อนก็มี เอาละครับอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทางออกนะครับ ไปถนนหมายเลขสองถนนมิตรภาพ มีป้ายเตือนตลอดนะครับชัดเจน ด้านหน้านี้ถนนมิตรภาพอยู่ด้านบนนะครับมอเตอร์เวย์อยู่ด้านล่าง มิตรภาพสี่ช่องจราจร บริเวณศูนย์พักพิงสุนัข ตรงนี้ทางออกไม่มีติดเลยนะครับเพราะว่าทางมันโล่งนะครับ ทางโล่งสะดวก เห็นไหมครับออกขวานะครับ ออกด้านขวา โล่งเลยนะครับไม่มีติดเลยนะครับ ตรงขึ้นไปถนนมิตรภาพนะครับตรงขึ้นไป ก็ขอให้ท่านเดินทาง กลับไปทำงานอย่างมีความสุขทุกคนนะครับปลอดภัย เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ